สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับกิจกรรมกลางแจ้งของครูก๊อตอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องนะครับ การโยนบอลลงตะกร้านะครับอ่าเป็นการพัฒนาการนะครับ เกี่ยวกับด้านร่างกายนะครับ เราจะมาเรียนแบบการใช้การเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์นะครับ นักเรียนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องยืดหยุ่นร่างกายก่อนนะครับอ่า ยืดไปข้างหน้าเหมือนเดิมครับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปด้านซ้ายนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปด้านขวานะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบนะครับอ้าวต่อไปเราจะวิ่งอยู่กับที่นะครับนับหนึ่งถึงสิบนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ นะครับ ครับถ้านักเรียนไม่มีอุปกรณ์นักเรียนสามารถใช้ตุ๊กตาแทนลูกบอลได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตะกร้าผ้านะครับ หรือว่าอุปกรณ์ใส่ของก็ได้นะครับอ่าเรามาดูเลยครับอ่าลูกมืออยู่ใต้ลูกบอลเหมือนเดิมนะครับ ในลักษณะนี้นะครับอ่า แล้วเตรียมตัวครับนับหนึ่งสอง สามครับ อีกรอบหนึ่งนะครับเด็กๆ ครับให้นักเรียนทำแล้วถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ส่งมาในไลน์ห้องของตัวเองนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย